ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่โศกเศร้าของพสกนิกรของปวงชนชาวไทยนะครับ หลากหลายหน่วยงานก็มีคำแนะนำมีการขอความร่วมมือ แล้วก็เอกชนหลายๆแห่งก็ต้องมีการปรับการจัดงานให้เหมาะสมกับสภาพที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้ ไปติดตามพร้อมกับข่าวอื่นๆในชัดทุกข่าวรอบวันกันครับ
เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาที่จะจัดขึ้น ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ มีคำยืนยันจากนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาว่าการจัดงานจะมีขึ้นตามกำหนดการเดิม เพียงแต่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงพลุนานาชาติ โดยจะจัดแสดงภายใต้ธีมแสงแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจนิรันดร์ เพื่อแสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากความงดงามตระการตาในแสงสีของพลุแล้ว ยังจะได้ชมการแสดงโขนซึ่งการอนุรักษ์โขนเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงให้การสนับสนุนโขนเรื่อยมา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้เปิดการแสดงโขนโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก เพิ่งจบไปสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Deadline in Bangkok ซึ่งถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับชุดที่สวมใส่ในการแสดงของลิซ่า ในชุดบอดี้สูทคริสตัลระยิบระยับเล่นแสงไฟสุดอลังการ มีการนำสีของธงชาติไทยทั้งแดงขาวน้ำเงินมาประดับไว้บนชุดด้านหลัง แต่มีชาวเน็ตกัมพูชานำภาพชุดดังกล่าวไปโพสต์ พร้อมเคลมว่าชุดที่ใส่นั้นสื่อถึงธงชาติของกัมพูชา ทั้งสีน้ำเงิน สีแดงและสีขาว พร้อมกล่าวอ้างว่าแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนครวัด ภายหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตฝั่งไทยแห่ไปคอมเมนต์แสดงความไม่พอใจเป็นจำนวนมาก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการอิสราเอลอนุญาตให้ทีมเจ้าหน้าที่จากอียิปต์และคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเข้าไปในฉนวนกาซาเพื่อค้นร่างของตัวประกันที่เสียชีวิต ข้อมูลล่าสุดระบุว่ากลุ่มฮามาสได้ส่งมอบร่างตัวประกันที่เสียชีวิตคืนให้อิสราเอลแล้ว สิบห้า ราย จากทั้งหมด ยี่สิบแปด ราย ตามข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกที่สหรัฐเป็นตัวกลาง ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาเตือนฮามาสให้คืนศพตัวประกันทั้งหมดโดยเร็ว มิเช่นนั้นประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงสันติภาพนี้จะเริ่มเคลื่อนไหวและกดดันฮามาส